ปุ้งปิงปุ้งปิง ให้ดูพุงหน่อย ให้ดูพุงหน่อย ในพุงอยู่ไหน ชื่อ อ้วอ้วนเหรอ ชื่ออ้วงอ้วงเหรอคะ ชื่ออ้วงอ้วงเหรอคะ อ้วงอ้วนเหรอคะ อันแนะนำตัวก่อน อู้ มือน่ารัก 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 อ้วงอ้วงมือน่ารัก มือน่ารัก อ้วงอ้วง อ้วงอ้วงมือน่ารัก ไหนเดี๋ยว อ้วงอ้วงมือน่ารัก อ้าว หลับแล้วเหรอ หลับแล้วเหรอคะ อ้วงอ้วนหลับแล้วเหรอคะ น้องดุไหมคะ น้องดุไหม น้องดุไหมคะ ไม่ดุเหรอคะ ไม่ดุเลย น้องไม่ดุเลยเหรอคะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ